สวัสดีค่ะทุกคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องน้อย in Swiss ค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับเมือง zurich กันค่ะ ซึ่งในวันนี้น้อยจะนำเสนอเฉพาะในกลุ่มเมืองเก่าของเมือง zurich ค่ะ เมืองเก่าในเมือง zurich จะแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันนะคะ โดยยึดแม่น้ำลิมมัดเป็นส่วนกลางในการแบ่งเมืองเก่าค่ะ ซึ่งตอนนี้เรากำลังเดินอยู่ทางฝั่งด้านซ้ายของแม่น้ำริมมัดค่ะ และที่กำลังเห็นอยู่นี้ก็คือแม่น้ำริมมัดค่ะ ซึ่งเป็นจุดแบ่งศูนย์กลางของฝั่งซ้ายและฝั่งขวาทั้งสองฝั่งก็ยังเป็นเมืองเก่าเช่นกันค่ะ อาคารที่เห็นนั่นก็คือที่ทำการของเมือง zurich ค่ะ และด้านหลังก็จะเป็นโบสถ์ต่างๆมากมาย เป็นที่เช็คอิน ใครต้องมาเที่ยวที่เมืองเก่าต้องมาถ่ายรูปบริเวณโบสถ์เมืองเก่านี้นะคะในส่วนนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแหล่งช้อปปิ้งเหมือนกันค่ะ ส่วนบริเวณลานกว้างข้างหลัง ก็จะเป็นที่จัดคอนเสิร์ตในช่วงฤดูร้อนค่ะ มีวงดนตรีหรือว่าหนังกลางแปลงที่มาทำการฉายในเมือง zurich ก็จะทำบริเวณนี้ค่ะ เดินขึ้นมาจนถึงบริเวณจุดชมวิวด้านบนนะคะ บริเวณนี้ก็จะมีโบสถ์เก่าค่ะ เราสามารถที่จะเปิดประตูเข้าไปชมความสวยงามในโบสถ์ได้นะคะ โบสถ์ในเมืองเก่าของ zurich จะมีอยู่มากมายเลยค่ะ แนะนำให้เข้าไปชมนะคะ สวยมากๆค่ะส่วนมุมนี้ที่เรากำลังมองดูอยู่ก็คือจุดชมเมืองเมือง zurich ค่ะ จะเดินขึ้นไปสูงนิดหน่อยนะคะ ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น แค่เหนื่อยนิดหน่อยค่ะ แต่เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวขึ้นมาถ่ายรูปเมือง zurich และก็ชมความงดงามของวิวทิวทัศน์รอบเมือง zurich ค่ะแม่น้ำริมมัดที่เราเห็นนี้นะคะ จะมีบริการเรือให้นักท่องเที่ยวสามารถนั่งชมความสวยงามของแม่น้ำริมมัดได้ค่ะ ซึ่งเรือจะมีจุดจอดเทียบท่าที่แตกต่างกันไปนะคะ เช็คราคาเรือได้ตามจุดขายตั๋วต่างๆค่ะ ซึ่งแม่น้ำริมมัดนี้จะไหลลงไปจนถึง zurich เซหรือว่าทะเลสาบเมือง zurich ค่ะ ฝั่งตรงข้ามที่เรากำลังมองเห็นอยู่โน้นนะคะ ก็คือเป็นย่านเมืองเก่าเหมือนกันค่ะ เรียกว่า นีเดอร์ดอฟค่ะ อยู่บนฝั่งขวาขวามือของแม่น้ำริมหมัดค่ะ ซึ่งแม่น้ำริมหมัดนี้นะคะ จะไหลลงไปเรื่อยๆ จนถึงทะเลสาบ zurich ค่ะ หนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวอันโดดเด่นในย่านเมืองเก่าในโซนของนีเดอร์ดอฟก็คือจะมีร้านค้าและก็ร้านอาหารมากมายค่ะ ในย่านนีเดอร์ดอฟนี้นะคะ นอกจากจะมีร้านอาหารทั้งอาเซียนยุโรปมากมายแล้ว ก็ยังถือได้ว่าเป็นแหล่งช้อปปิ้งสินค้ามือหนึ่งมือสองที่ราคาสามารถจับต้องได้ค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่น้อยนำมาฝากวันนี้นะคะ เมืองเก่า zurich ค่ะ หวังว่าทุกคนคงชอบคลิปนี้
Mira.
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ